เปิดโฉมหน้าแฟนของกระติ๊บค่ะ ต้องบอกว่าเป็นนักแสดงสาวที่มากความสามารถนะคะสำหรับกระติ๊บค่ะ เธอเป็นนักแสดงและนางแบบชาวไทย ก่อนหน้าก็ได้ควงแฟนหนุ่มที่คบกันมานานเนี่ยเปิดใจเรื่องราวความรักผ่านทางรายการดัง นั่นสเปคกระติ๊บไหม ช่วงที่ปั่นไปนิวยอร์กเราไม่ได้มีการคุยกัน และเราก็เคยคุยกันกับเพื่อนสนิทนะ เคยคุยกับเพื่อนเล่นๆว่า ถ้าเราอยากเป็นแฟนอีกครั้งเนี่ยอยากให้แฟนเป็นแบบไหน และอยากได้แบบไหน เราก็ลอง list กับเพื่อน เราอยากได้แฟนที่สูง หนึ่งร้อยแปดสิบ เป็นนักกีฬาเล่นดนตรีได้ พูดได้สามภาษา แต่ตอนที่เราคิดไว้ตอนนั้นเนี่ยเรายังไม่ได้นึกถึงเขานะ กระติ๊บ แต่พอได้มาเจอกันอีกครั้ง เราย้อนคิดถึงกระดาษที่เรา list เป็นเขา มันเหมือนแบบว่าทั้งหมดเนี่ยมันตรงกับเขาหมดเลย จริงๆแล้วความรักของเธอและแฟนเอม คือปัญหาของหนูกับปั่นสองคนมันไม่เท่าไรหรอก เพราะว่าเราเนี่ยยังพอแก้กันได้ แต่ที่เราแก้ไม่ไหวคือปัญหาที่มาจากคนรอบตัว อันนี้เนี่ยหนูไม่เคยพูดรายการไหน คือพี่สาวปั่นเนี่ยเขาก็ไม่ค่อยชอบหนู เจอหน้าหนูทีไรก็ร้องทุกที คือติ๊บอยากจะบอกว่าถ้าพี่ปั่นได้ดูรายการนี้อยากจะบอกว่าเราเป็นดาราก็จริง คนภายนอกอาจจะมองดาราเป็นคนที่ ตามจินตนาการ โดยเฉพาะผู้หญิงต้องจับผู้ชายรวยต้องดูไม่จริงใจแต่คือแบบว่าติ๊บเนี่ยคบปั่นมาได้ขนาดนี้ ติ๊บดูแลปั่นได้ อยากแบบว่าถ้าติ๊บทำอะไรไม่ดีก็ต้องขอโทษ ด้วยจริงๆ คนกลางยังมีโอกาสอยากพูดอะไรกับพี่สาวบ้างไหม ปั่นก็บอกว่าอยากให้เข้าใจกันและกันครับ คนนี้คือคนที่เราเลือกแล้ว ไม่ว่าคนจะคิดยังไง เขาจะมองเรายังไง เราก็ยังรักกัน หลังจากนี้ก็ยังจะรักกันไปแบบนี้เรื่อยๆ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวความรักของคู่สาวติ๊บค่ะละค่ะ